มาวิเคราะห์วันพฤหัสที่สามนะครับ ทองเมื่อวานนะฮะได้มีการขึ้นลงขึ้นลงนะครับ หลายๆรอบเลยนะครับ สุดท้ายก็ขึ้นต่อตามที่วิเคราะห์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดขึ้นอย่างนี้นะครับวันนี้ก็ย่อ buy เหมือนเดิมนะครับย่อ buy ตามเทรนใหญ่นะ ทีนี้นะครับให้ระวังนะครับ มันจะมีแนวแนวต้านอยู่ข้างบนนะครับแนวต้าน อ่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตี trend line นะครับ ตีอย่างนี้นะครับ เป็น sideway อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ ให้ระวัง sideway แต่เน้นย่อ buy นะตาม time frame ใหญ่นั่นแหละนะครับ ให้มันทะลุอย่างนี้ นะครับ ถึง confirm นะครับว่าจะขึ้นต่อนะครับ